สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาชมตลาดนัดวันพุธของอำเภอสุคิรินจังหวัดนราธิวาสนะครับ ซึ่งชาวบ้านนำสินค้ามาจำหน่าย จะเป็นยังไงขอเชิญติดตามชมด้วยกันนะครับ ผักขี้เหล็ก มัดมัดเท่าไหร่ ฮะ ห้าบาทนะ เออ สองมัด สองมัด ผักผักผักน้ำนะ กำละ ห้าบาทสองกำก็สิบบาท เท่าเท่าไหร่เนี่ย ตะไคร้ ตะไคร้ ห้าบาทห้าบาทไม่มีห้าบาทเลยอ่ะ โอ้อันนี้ บอน <laughs> สวัสดีครับ หาซื้อผักหาซื้อผัก <laughs> นี่
พี่ก็จะซื้อมันกับพี่ท็อฟฟี่ ต้องขายยังไงนี่
ผมก็ซื้อบ่อยนะนี่บอนเนี่ย
กล้องให้ปะน้อง
เอาไปออมมันนั่น โอ้ยฝนลงแล้ว ผัก <laughs> แต่พวกกันแต่ขี้เหล็ก ขี้เหล็กด้วย
กี่บาท
โอ้ฝนลงแล้วอยู่ไม่ได้นานแล้วนี่
ไอ้นั่นน่ากินมาก
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะถ่ายนิดนิดหนึ่งนะ ถ่ายตลาดหน่อยชมตลาดหน่อย โอ้สตอ ทุกวันนี้สตอฝักเท่าไหร่ครับเนี่ย ฝักเท่าไหร่สตอ อ๋อ มีตลอดนะไอ้ไอ้สตอนะ เลย แต่แต่แต่จำดูแล้วก็ ก็ยังมีหลงเหลือให้ซื้ออยู่ โอ้เห็ด ผักไม่ค่อยเยอะนะ กินเลย ตลาดนัดวัน วันพุธ ฝนตกแล้ว โอ้ฝนลงแล้ว มานิดเดียวก็ฝนลงแล้ว หน้าฝนตลาดหน้าฝน อ๋อผักก็น้อย ได้แล้วผัก <laughs> ผักอ๋อซื้ออะไรครับ โอ้เหมือนกันผมก็ผักเหมือนกัน <laughs> ผักหายากสุคิรินเราเนี่ย
บอกอันนี้อ่ะ
<laughs> ได้แล้วประมาณนี้นะ โอ้ผักกูดผักกูดผักกูดลืม เอาผักกูดให้หน่อยสักสอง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 มัดหน่อย
สองมัดยี่สิบบาท
ครับ อ่าวางไว้ก่อน
ผู้กองทำอะไรกิน
ก็ไปเก็บไว้เฉย <laughs> อยากอะไรค่อยเอามามันมันมันเก็บไว้ก่อน <laughs> มัน
ตะไคร้เออ
มันหามีนะมันหายาก
ตะไคร้ต้องมีอยากทำยำของไทย
<laughs> เดี๋ยวสะสมไว้ก่อนเท่าไหร่นะ
ยี่สิบบาท
โอ้ยฝนก็ตกอย่างนี้เอามอไซค์มาทีนี้
เอาเครื่องกลับมาได้ไปเลย
ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเปียกก็ไม่เป็นไรหรอก ไปเปียกก็ซักก็ไปปั่นปั่นเหมือนเดิมแหละที่ห้อง <laughs> บ้านเหมือนเดิมแหละ เตรียมอยู่นะ
รับบริการปั่น
ครับ ผักสุรินทร์เราหายากเนาะ ดีโอ้ตลาดวันนี้ไม่มีค่อยมีคนเท่าไหร่นะฝนตกด้วย
ฝนตกแล้วก็ของไม่ค่อย
เออ อ๋อ
ก็ได้
วันนี้ ตลาดคนมันฝนตกครับวันนี้มันหน้าฝนนะไม่เยอะ คนไม่ค่อยเยอะ อืม ขอถ่ายชมตลาดหน่อยนะครับ โอ้มันอะไรเนี่ย อืม เกิดจากบ้านเราอยู่บ้านเราเลยนะ อีสานไม่ค่อยมีมันนะ มันอะไรนะมัน อ๋อมันขี้หนู อันนี้ มันใหญ่อืมคนอีสานอีสานไม่มีครับมันแบบนี้ มีแต่พวกกลอยพวกอะไรนะ พวกกลอยพวกมันมันเยอะอยู่แต่แต่แบบนี้ไม่มีมันขี้หนู เออ ผลไม้ โอ้คุณยายคุณยายยังแข็งแรงอยู่นะน่ะ คุณยาย <laughs> คุณยายออกกำลังกาย โอ้ผลไม้ชาวบ้านมาขาย ฝนตกครับ มันก็เลยวันนี้ไม่มีไม่มีแม่ค้าแล้วก็คนคนคนก็ไม่ค่อยมา ฝนฝนเริ่มลงแล้วครับเนี่ย พ่อค้าก็ไม่ค่อยเยอะ ฝนลงนะวันนี้นะ <laughs> แม่ค้ากำลัง กางเต็นท์เพราะว่าเป็นเป็นหน้าฝนครับตอนนี้ แต่ผมเดินดูตรงนี้หน่อย อืม อ่าหน้าฝนเนี่ยคนไม่ค่อยมีเนาะ เออ ผมผมชอบผักครับ
ไก่ของ ผักไปกินเหรอ
ไปทำกินใส่ตู้เย็นไว้ ผักกรูดผักหนามอะไรกิน
นี่ผักอะไร
อัดผักผักผักกรูดครับเอ้ยอันนี้ผักเออผัก
น้ำใช่ไหม
ผักหนามอีสานเขาเรียกว่าผักหนาม อันนี้ผักกรูดเนาะ ผมชอบซื้อผักนี้แหละ กิน
ชาติมันเป็นไงเราก็ไม่เคยกินนะ
โอ้อีสานเขาชอบคือ
แต่เห็นแต่เห็นคนอื่นเขาขาย
เขาลวกลวกแล้วก็ไอ้จิ้มแจ่วอะไรมันเนี่ยกินผักมันเนี่ย ผักหายากสุคิรินเนี่ย ยากมา ฝนตกก็เลยคนก็เลยน้อยเนาะ โอ้ยังไม่มา <laughs> พ่อค้าเพิ่งจะกำลังจะ เป็นพ่อค้าชาวพี่น้องมุสลิมนะครับที่ส่วนมาก โซนขายผักแต่โซน ไทยพุทธครับแต่ พวกขาย เสื้อผ้าขาย ผลไม้อะไรเนี่ยเป็นพี่น้องชาวมุสลิม โอ้ซื้อผัก เดียวกันนะพี่เนาะ
ครับผม
มีแค่นี้ครับตลาด วันพุธ นะครับวันนี้ผมมาครั้งครั้งก่อนก็ก็ประมาณนี้แหละวันนี้คนยิ่งน้อยเพราะว่ามันเป็นหน้าฝน เยอะ ขายไก่ วันนั้น กำลังกางเต็นท์นะครับเนี่ย ทีนี้ก็เก้าโมงแล้วครับแต่ฝนมัน ลง ขายไก่ ขายแกง อาหารทะเลครับเนี่ย
ซาบะแปะ เอาปลาอะไรดี
รับ รับมาจาก ต้องให้แต่ปัตตานีเนาะแถวเรา นารามันไกลปัตตานีมันมันใกล้ เป็นอาหารทะเลครับ อาหารทะเล นี่ขาย ขายเท่าไหร่นะ
โลหกสิบค่ะ
เอาเอาให้ผมสักครึ่งโลเลย โอ้เขาเรียกปลาอะไรนะ
ปลาทูค่ะ
ปลาทูเนาะเอ๊ะทำไมมันตัวเล็กๆไง
อันนี้ปลาทูเออ
อ๋อหรือลูกมัน
หลาน
<laughs> หลานปลาทู
หลานหลานค่ะ อันนี้หลานค่ะ
หลานปลาทู
ใช่
ปลาทูนะครับแต่แต่แต่มันเป็นมันเป็นตัวเล็ก
อ่าอันนี้ปลาทูค่ะนี่
ปลาทู <laughs> ตัวเล็ก
ตัวเล็กค่ะ หลาน ปลาทูนะคะ
ครับ เอาเอาไว้สำหรับทอดเนาะ
จ้า
ตรงนี้ทอด
มีทอด
ครับเดี๋ยวผมจ่ายตังค์ก่อน จ่ายตังค์ก่อน
หอยละสี่สิบบาท ไม่ใช่จะข้าง
ครับ พอดีผมไม่มีมือ จับไม่ว่างโอเค ปลาทูครับแต่มันเป็นมันเป็นเล็ก มัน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 เล็ก เลย โอ้ปลาอะไรครับเขาเรียกปลาอะไร
เขาเรียกปลาหลังเขียว
เบียร์ลังเขียว
อ๋อปลาลังเขียว
ปัตตานีเขาเรียกปลาหวาย
อ๋อปลาลัง
อันนี้
ได้ซื้อแล้วก็
อันนี้เจ็ดขีดแล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับ โอเค พ่อค้ากำลังจะขายของ หอยหอยแมงภู่ โอ้เจ้านี้สดๆเลย เยอะเลย เออนี่สดเลยตอนนี้ <laughs> ครับ โซนนี้น่าจะเอามาจากปัตตานีเนาะมันใกล้เนาะ โอ้สายบุรี โอ้โอ้อันนี้มาจากสายบุรีครับ ใกล้กว่าปัตตานีอีกปัตตานีไกลออกไปอีกอันนี้ สายบุรีนะครับเนี่ย อำเภอสายบุรีนะครับเขาเรียก สดๆอยู่ปลาสดๆ อันนี้ตลาด วันนี้วันที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผมวันวันนี้มาถ่ายเป็นครั้งที่สองแล้ว อันนี้ น่าทานเลย
เอาอะไรคะ
<laughs> ได้เลยครับถ่ายถ่ายชมดูชมเฉยๆชมตลาด <laughs> น่าทานนะ แล้วเราเอาเราเอาเอาสักสองสองถุงหน่อย เดี๋ยวเอาเอาไปชิมไม่ได้ซื้อซื้อไปครั้งหนึ่งแล้ว เอาเอาเอาสองถุงเนาะ
เอาน่องเหรอคะ
ครับโอ้ตอนนี้จะตอนนี้จะพอข้าวเนาะ
นี่นี่ข้าวเหนียวจ้ะ
อ๋ออันอันชิ้นหนึ่งก็แล้วกัน
หอยนี้นะคะยี่สิบห้าบาทข้าวเหนียวจ้า
ครับ ดูแล้วอดซื้อไม่ได้น่าทาน โอ้เป็นไงครับ ครับโอ้ หาดหาดใหญ่
ห้าสิบบาทจ้า
ข้าวเหนียวไก่ทอดหาดใหญ่ ตังก่อน โอ้ห้าสิบบาทเนาะครับ
จ้าขอบคุณมาก
โอเคครับ ข้าวเหนียวไก่ทอดหาดใหญ่นะครับเนี่ยวันนี้มาถึงสุคิริน <laughs> ไปก่อนครับ ตอนนี้เป็นร้านสุดท้ายแล้ว ไม่ตลาดวันประจำวันพุธของสุคิรินก็มีแค่นี้ครับไม่ไม่ค่อย ไม่ได้ใหญ่อะไรนะครับ อันนี้เป็นผลไม้ ผลไม้ เออ อืมอันนี้ขายของ หมดแล้วครับมีแค่นี้ นิดเดียวครับเนี่ยเป็นตลาด ไม่ใหญ่ครับตลาดประจำวันพุธครับทุกวันพุธจะมี ไม่มีแค่นี้นะครับอ่าสุคิรินมัน เป็นเมืองเป็นเมืองสุดท้ายติดชายแดนมันก็เลย อ่ามีประมาณนี้ ส่วนผักในแพงครับไม่ต้องพูดถึงมันไม่ หายากผัก ชาวบ้านชาวบ้านไม่ค่อยปลูกกันไม่ไม่รู้เป็นไร ครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ